ข้อ 3 กำหนดให้ A B C หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วถามว่าข้อใดถูกต้อง ซึ่งเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเลขยกกำลังอีกแล้วนะคะ ซึ่งจากการสังเกตค่ะ พบว่าถ้าหากครูส้มใช้สมบัติเลขยกกำลัง a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n คูณ b กำลัง n นั่นเอง ซึ่งเมื่อไปพิจารณา a เท่ากับ 6 ยกกำลัง 12 นะคะ จะพบว่า 6 สามารถเขียนอยู่ในรูปของ 2 คูณ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 12 ได้ค่ะ จากนั้นใช้สมบัติเลขยกกำลังนะคะ นั่นคือ a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n คูณ b กำลัง n ค่ะ จึงได้ว่า 2 ยกกำลัง 12 คูณกับ 3 ยกกำลัง 12 นั่นเองค่ะ ส่วน b นะคะ หน้าตาคือ 2 กำลัง 9 คูณกับ 3 ยกกำลัง 14 c คือ 2 ยกกำลัง 15 คูณกับ 3 ยกกำลัง 10 จากนั้นค่ะครูส้มจะพิจารณาตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ และนำไปเปรียบเทียบโดยการนำตัวเลขนั้นไปหารทุกๆตัวค่ะ ซึ่งจากการสังเกตนะคะ พบว่า 2 กำลัง 12 2 กำลัง 9 และ 2 กำลัง 15 ตัวที่มีค่าน้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ 2 กำลัง 9 ค่ะครูส้มจึงนำ 2 กำลัง 9 ไปหารทุกๆก้อนนะคะ จากนั้นค่ะไปพิจารณาต่อค่ะ นั่นก็คือ 3 ยกกำลัง 12 3 กำลัง 14 และ 3 กำลัง 10 พบว่าค่าที่น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ 3 ยกกำลัง 10 ครูส้มจึงนำ 3 ยกกำลัง 10 เนี่ยไปหารทุกๆก้อนนะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ นั่นก็คือถ้าหากเรามี a ยกกำลัง n หารกับ a ยกกำลัง m นะคะ จะเท่ากับ a กำลัง n ลบ m ได้เลยค่ะ ว่าง่ายๆเลขฐานเดียวกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า 2 กำลัง 12 ลบ 9 คูณกับ 3 ยกกำลัง 12 ลบ 10 นะคะ เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 คูณกับ 3 ยกกำลัง 2 ค่ะ ซึ่งคำนวณเลขออกมานะคะ 2 กำลัง 3 ก็คือ 8 นั่นเอง คูณกับ 3 กำลัง 2 คือ 9 8 คูณ 9 ได้เท่ากับ 72 ค่ะ ส่วน b นะคะ สังเกตว่ามี 2 ยกกำลัง 9 เหมือนกัน 2 ยกกำลัง 9 หาร 2 ยกกำลัง 9 ก็เหลือ 1 นะคะ ก็จะเหลือ 3 ยกกำลัง 14 ลบ 10 นั่นก็คือเหลือ 3 กำลัง 4 คำนวณเลขออกมานะคะ คือ 81 นั่นเอง ส่วน c ค่ะ สังเกตว่าเรามี 3 กำลัง 10 เหมือนกัน 3 กำลัง 10 หาร 3 กำลัง 10 เหลือ 1 นะคะ จะเหลือ 2 ยกกำลัง 15 ลบกับ 9 ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 ซึ่งคำนวณเลขออกมานะคะ 2 กำลัง 6 เท่ากับ 64 นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่าที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 64 81 และ 72 ตามลำดับค่ะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องในที่นี้นะคะ ก็เลยเป็นข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ จึงตอบช้อยข้อ 4 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย